ครับ สวัสดีครับวันนี้มาจากช่อง VX garage นะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัว TOYOTA corolla altis ปี 2002 ฮะ ตัวเนี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ตัว เกียร์เนี่ยฮะ เดินหน้าถอยหลังไม่ได้เลย ใส่เกียร์ปุ๊บเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ ขยับไม่ได้เลย ปัญหาที่เราเจอนะฮะ ตัวบูชตรงสายคันเกียร์เนี่ยแตก ตอนนี้ได้ทำการแก้ไข เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รถก็ ขยับเดินหน้าถอยหลังได้ตัวเกียร์ไม่มีปัญหาครับ ขับได้ปกติ ผ้าคลัตช์ไม่ได้ลื่น ชุดคลัตช์ยังเต็มอยู่เหมือนเดิม ผิดแค่ตัวสายคันเกียร์ครับ ตรงบูชตรงปลายคันเกียร์ครับ มันแตก เดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะว่า หลังจากที่เราดำเนินการเรียบร้อยแล้วเนี่ย เกียร์ก็ทำงานปกติใช้ได้ปกติ โอเค เนี่ยฮะ ตอนแรกเนี่ยเข้าเกียร์ ไม่ขยับเลย ตอนนี้เดินได้ ถอยหลังได้ ถอยหลังได้ เดินหน้า โอเค เดินหน้าได้ปกตินะฮะ เดินหน้าถอยหลังได้ปกติ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวเกียร์เลย ถือว่า ประเด็นเรื่องตัวคันเกียร์นะครับ เป็นปัญหายอดนิยมของ Toyota เลย ซึ่ง ตัวบูชเนี่ย มันหมดอายุแล้ว เราก็ได้ทำการเปลี่ยนละเรียบร้อยไม่มีปัญหา เข้าเกียร์ได้อะไรได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ